รีถอยไป รีถอยไปเออรีถอยไปลูกเออ
โอ้ยล่ะจำได้
เออหนูถอยก่อนหนูถอยไปก่อน หนูถอยไปก่อนลูกหนูถอยไปถอยไปสุดเลยถอยไปสุดเลยลูก
ลาไป
เอออย่าอย่าอย่ากล้วยลงน้ำแล้วลูกกล้วยลงน้ำแล้ว ปล่อยเขาปล่อยเขา ติจะถ่ายคลิปติจะถ่ายคลิปอย่าพึ่งดิ ปล่อยก่อนปล่อยให้โลเขาเล่นไปก่อนแป๊บเดียว อุ้ยโลอยากเล่นโลอยากเล่น แป๊บเดียว โลไม่เล่นหรอกโลไม่เล่นหรอกเตี่ยไม่เตี่ยเตี่ยดูให้เตี่ยไปดูให้ไม่เป็นไรลูกอ่ะ โลแค่ทำท่าอยากเล่นแค่นั้นเองลูก เออโลแค่ครับอยากเล่นแค่นั้นเองลูก
ไม่เอา
โต
ไม่อยากไปอ่ะ
ไหนหนูดำน้ำเตี่ยดูก่อน เดี๋ยวโลโลจิกนะเอาดิ หนีลงน้ำไปไอรินหนีลงน้ำไปลูกหนีลงน้ำลูก เดี๋ยวหนีลงน้ำเออหนีลงน้ำไปลูก ไอโล โลจะเล่นน้ำด้วยลูก โลเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปเล่นอันใหญ่อันใหญ่ไม่เหนื่อยเลยป่ะ นะเออเดี๋ยวเล่นอันใหญ่ป่ะป่ะเดี๋ยวพาไปเล่น